แวะไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะเป็นกระแสปลุกชาตินิยมของฝั่งกัมพูชามาหรือเปล่า
ค่ะ
เรื่องของวัดแห่งหนึ่งที่บุรีรัมย์
อืม ค่ะ
เขากำลังก่อสร้าง
อ๋อ ที่เป็น drama กันนะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกระแสว่าไปเลียนแบบนครวัดของกัมพูชาที่เสียมเรียบ
อืม
มาเลียนแบบอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยเชิญทางฝั่งกัมพูชามาดูแล้วรอบนึงนะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเจ้าหน้าที่กัมพูชามาตอนนั้นก็บอกว่าเออก็ไม่ได้เลียนแบบเนาะเพราะว่า
อืม
มันก็อาจจะเป็น inspiration
อะ คุณผู้ชมลองดูเหมือนไหมอะ
เออ
ก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะ เอาจริง
วัสดุอุปกรณ์อะไรก็ไม่ได้เหมือนกันนะเจ้าหน้าที่ฝั่งกัมพูชาก็เคยมาดูแล้วบอกว่าก็ไม่ได้เหมือนไม่ได้เลียนแบบอะไรหรอกแต่ล่าสุดเหมือนปลุกกระแสขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ๆค่ะ ค่ะ
เอ๊ะจะปลุกกระแสอะไรยังไงหรือเปล่ามันช่วงเปราะบางช่วงนี้พอดีจากกรณีที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและศิลปกรรมของกัมพูชาออกมาบอกว่าวัดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยไปก่อสร้างเลียนแบบนครวัดแล้วบอกว่าเป็นการละเมิดเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและมรดกของชาวเขมรอย่างร้ายแรง
อืม
นี่พอมีข่าวแบบนี้ออกมาล่าสุดทีมข่าวของเราก็เลยลงไปตรวจสอบที่วัดพระพุทธบาทศิลาหรือว่าวัดภูภูม่านฟ้า
ค่ะ
อยู่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองบุรีรัมย์ นะฮะ บรรยากาศก็คึกคักนะ
อืม
ชาวจังหวัดบุรีรัมย์เองนักท่องเที่ยวเองก็มาสักการะมาเยี่ยมชมอย่างต่อเนื่องแม้ว่าการก่อสร้างบางส่วนนะมันยังไม่เสร็จดี ภายในวัดก็มีองค์มหาเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอาคารวิหารหลวงพ่อหินภาพสลักนูนต่ำนะลวดลายต่างๆลานพระนอนที่ฐานรองรับด้วยเทวดายักษ์แล้วก็มนุษย์วัสดุก่อสร้างส่วนใหญ่เป็นหินทราย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นนครวัดเขาใช้ศิลาแลงนะ
อืม
อันนี้ก็ไม่เหมือนกันละ นะฮะด้านคุณพิรวัตรจันทสิทธิ์ครับไวยาวัจกรวัดภูผาม่านก็บอกอาภูม่านฟ้านะครับผมขออภัยฮะที่วัดภูม่านฟ้ายืนยันหนักแน่นว่าวัดเนี่ยไม่ได้ก่อสร้างเลียนแบบนครวัดตามที่ทางกัมพูชาได้กล่าวอ้าง พร้อมกับบอกว่าประเด็นนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่
อืม
เคยเกิดขึ้นมาหลายรอบแล้วแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งเจ้าหน้าที่รัฐไทยรัฐกัมพูชารวมไปถึงอดีตรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาเคยมาตรวจสอบด้วยตนเองแล้ว
ก็มาดูแล้วนี่ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่แล้วตอนนั้นน่ะรัฐมนตรีของวัฒนธรรมของกัมพูชาก็บอกว่าอ๋อไม่ได้เลียนแบบหรอกเขาก็มาดูแล้วเพราะงานประติมากรรมทั้งหมดมันสร้างขึ้นจากจินตนาการของเจ้าอาวาสวัดแล้วก็ศรัทธาพุทธศาสนิกชนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกคน
ค่ะ
ไม่ได้มีเจตนาไปละมงละเมิดวัฒนธรรมของชาติใดทั้งสิ้น อ่ะฟังดูครับไวยาวัจกรวัดภูม่านฟ้าครับ
ทางวัดเรายืนยันครับเราไม่ได้สร้างลอกเลียนแบบใครครับเราใช้ภูมิปัญญาของเราครับใช้สถาปัตยกรรมที่มีอยู่ในพื้นที่ของเราอย่างพนมรุ้งพิมายปรางสามยอดลพบุรีนะครับเป็นแนวความคิดแต่หลักๆก็คือเราสร้างถวายพระพุทธองค์ครับ เป็นศาสนสถานเป็นพุทธสถานสำหรับพุทธศาสนิกชนคนไทย นะครับที่เราสร้างขึ้นเจตนารมณ์ก็มีแค่นี้ครับไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร แล้วก็อย่างที่เห็นครับเรื่องของงานศิลปะที่เราทำก็เป็นศิลปะในลักษณะของศาสนาพุทธไม่ได้ศาสนาอื่นสร้างเป็นหอพระต่างๆปราสาทหลังต่างๆไว้ประดิษฐานพระพุทธรูปปรางต่างๆที่มีอยู่ในวัดครับยืนยันเราไม่ได้ลอกเลียนแบบใครครับ
ขอบคุณนะครับคุณพีรวัตรครับไวยาวัจกรวัดนะฮะในขณะที่คุณมนตรีพระศรีครับเป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
ค่ะ
นะฮะบังเอิญมามาเจอกับนักข่าวของเราพอดีก็เลยไปถามว่าเป็นไงคุณมนตรีเนี่ยเขาบอกว่าไปลอกเลียนก๊อปปี้มาอย่างนั้นคุณคิดเห็นยังไง
อืม ค่ะ
นะพี่มนตรีแกบอกว่าผมเคยไปนครวัดในกัมพูชามาแล้ว
ค่ะ
แล้วผมก็มาที่นี่วัดภูม่านฟ้าด้วย
อืม
เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยสถาปัตยกรรมไม่เหมือนกันเลย วัสดุที่ใช้ก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นกระแสทำไมต้องมีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดในช่วงที่เนี่ยความตึงเครียดระหว่างสองประเทศนะมันยังแบบระอุอยู่ อาจจะเป็นการปลุกกระแสชาตินิยมหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกต
ก็เป็นได้ เออ เพราะว่าเท่าที่เราดูก็ไม่ได้เหมือนนะคะ คุณผู้ชมลองพิจารณาดูว่าเหมือนหรือเปล่า เราเม้นต์กันมาได้นะคะ
เออนะฮะ
เออ
แล้วก็วัดภูม่านฟ้ายังคงก่อสร้างอย่างต่อเนื่องยังไม่เสร็จดีนะฮะท่ามกลางความเชื่อมั่นของประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ยังคงมาเยี่ยมมาสักการะนะฮะอย่างไม่ขาดสายนะครับ
ค่ะ ก็อย่างที่พี่อู๋เล่าข่าวไปอะบางทีก็เป็นการจุดกระแสอะเพราะว่าก่อนหน้านี้รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของทางกัมพูชาเขาก็มาดูงานนะ
อืม
เขายังยังบอกเลยว่าไม่ได้เหมือนไม่ได้เลียนแบบแต่อย่างไร ก็ช่วงนี้อะค่ะ ก็เข้าใจกันได้นะคะคุณผู้ชม
อืม